เราจะคั่นรายการนี้เพื่อนำท่านสู่ Whatsatoon กับ Courage เจ้าตูบจอมขี้ขลาด โดยเสนอตอนตัวละครจากคดีปริศนาบุคคลสูญหาย และถ้าหากคุณผู้ชมกำลังมองหาชุดเบาๆ หรือเสื้อผ้าราคาเบาๆ แน่นอนครับว่าต้องที่ Badass Tea Store ร้านนี้มีเสื้อผ้า cartoon แท้มือหนึ่งมือสองให้เลือกกันมากมาย Badass Tea Store เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า Courage นั้นเป็น cartoon หมาน้อยตัวสีม่วง บางคนก็ว่าเป็นตัวสีชมพู และประเด็นนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูนะครับ เจ้าตูบตัวนี้อาศัยอยู่กับสองสามีภรรยาที่ชื่อ Muriel กับ Eustace แบ็ก และเป็นที่รู้ๆกันว่าเรื่องนี้ได้เรตติ้งดีเลยนะครับในหมู่ผู้คนทั่วโลก โดยในเรื่องคุณผู้ชมจะได้เห็นซีนที่คุ้นตามากๆ อย่างบ้านที่พวกเขาอาศัยนั้นมันตั้งอยู่โดดเดี่ยวหลังเดียว และคาดว่าตั้งอยู่ที่นิวเม็กซิโกในชีวิตจริงอีกด้วย แล้วคุณผู้ชมทราบกันไหมครับว่าฉากต่างๆ และตัวละครในเรื่องนี้ ผู้เขียนเขาได้อิงมาจากเรื่องจริงซะส่วนใหญ่ อย่างไอตัวละคร Eustace กับ Muriel แบ็กนั้นคาดว่าเขาได้อิงตัวละครมาจากคดีบุคคลสูญหายไปอย่างปริศนาที่เป็นที่โด่งดังในปี 1957 ในแถบเอลปาโซนั่นเอง แล้วก่อนจะไปรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ โดยสามีภรรยาคู่นี้ชื่อวิลเลียมกับมาร์กาเร็ตที่อาศัยอยู่ในละแวกเอลปาโซในรัฐเท็กซัสถัดไปจากนิวเม็กซิโก โดยวิลเลียมเนี่ยครับนั้นมีนิสัยที่ดูไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ ส่วนมาร์กาเร็ตนั้นตรงกันข้ามกับสามีเลยครับ เธอเป็นคนตัวเล็ก อบอุ่น เป็นห่วงเป็นใยผู้คนและ friendly อีกต่างหาก แล้วพวกเขายังเลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ แค่นี้มันก็ดูเหมือนกับตัวละครในเรื่องแล้วแหละ แต่ที่ไม่เหมือนก็คือพวกเขาเลี้ยงแมวแทนที่จะเป็นเจ้าตูบเหมือนในเรื่อง จนมาวันหนึ่งสองสามีภรรยาคู่นี้ก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โดยวิลเลียมถูกบันทึกว่ามีอายุ 52 ปี ส่วนมาร์กาเร็ตมีอายุ 42 ปีในขณะที่พวกเขาหายตัวไป โดยทั้งคู่ครับได้พบรักกันก่อนที่จะย้ายมาอยู่ในเอลปาโซที่รัฐเท็กซัสแห่งนี้ ซึ่งทางครอบครัวของมาร์กาเร็ตนั้นไม่ถูกกับวิลเลียมมากเลยครับ ถึงขั้นให้มาร์กาเร็ตเลือกว่าจะเลือกใครระหว่างครอบครัวกับวิลเลียม และท้ายที่สุดเธอก็ตัดสินใจเลือกวิลเลียม และหลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้ติดต่อกับครอบครัวอีกเลย จนกระทั่งบรรดาครอบครัวของเธอคิดว่าเธอเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งมาร์กาเร็ตนั้นนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยบอกเรื่องส่วนตัวให้กับคนอื่นรู้เลยครับ แม้กระทั่งเพื่อนของเธอยังไม่รู้เลยว่าเธอเกิดวันที่เท่าไหร่ ถึงภายนอกเธอจะดูเป็นคนอบอุ่น friendly แต่เรื่องส่วนตัวนี้ต่างกันสิ้นเชิงเลยครับ ส่วนวิลเลียมนั้นเป็นคนที่มีฝัน เขาอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และมีเงินที่จะสามารถซื้ออะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการ จนกระทั่งปี 1945 พวกเขาก็ได้ตัดสินใจเปิดธุรกิจเกี่ยวกับกล้องและภาพถ่ายขึ้นมา จนธุรกิจของเขาเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ทำให้พวกเขามีเรือขับ มีรถหรูคาดิแอกที่ดินแถบเม็กซิโกกับหุ้นต่างๆอีกมากมาย และชีวิตช่วงนั้นของเขาดูจะเป็นไปได้ด้วยดีมากด้วย แต่ก่อนที่คู่รักจะหายไปเขามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อเซซิลวอร์ด พวกเขาได้ไปกินมื้อค่ำด้วยกัน และคู่รักแพทเทอร์สันไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับทริประยะยาวที่เขากับภรรยาจะไปด้วยกันเลย โดยการหายตัวไปนี้นะครับ บางคนบอกว่าพวกเขาไปพักร้อนที่ฟลอริดา แต่ทำไมเพื่อนสนิทของเขาถึงไม่รู้ข้อมูลนี้นะ มันน่าแปลกนะครับ และนี่ก็จะเป็นมื้อสุดท้ายที่ครอบครัวแพทเทอร์สันจะได้ร่วมกินอาหารกับเพื่อนสนิทของเขา หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป วอร์ดได้เปิดร้านตามปกตินะครับ แต่เขาดันเจอสิ่งที่แปลกและสะดุดตาเขา มันก็คือรถหรูคาดิแอกของครอบครัวเพเทอร์สันไปอยู่กับคนคนหนึ่ง โดยคนคนนี้เป็นทั้งคู่แข่งทางธุรกิจและเพื่อนของวิลเลียมอย่างดอยเคิร์กแลนด์ โดยดอยได้เล่าว่าวิลเลียมได้บอกเขาว่าเขาจะไปเที่ยวที่ฟลอริดา และขอให้เขาช่วยพารถไปซ่อมให้หน่อยจนกว่าเขาจะกลับมา ต่อมาเวลาได้ผ่านไปกว่า1 เดือน กว่าพวกเขาจะรู้ตัวว่าครอบครัวแพทเทอร์สันได้หายตัวไป และวอร์ดเป็นคนแรกนะครับที่โทรแจ้งตำรวจว่ามีคนหาย ในเวลาต่อมาตำรวจได้มาตรวจสอบที่บ้านของแพทเทอร์สัน พวกเขาพบว่ามีเสื้อราคาแพงต่างๆนะครับถูกทิ้งไว้บนเตียง และมีจานที่ถูกใช้แล้วปล่อยไว้ตรงอ่างล้างจาน อีกทั้งยังมีแมวที่ชื่อว่าทอมมี่ถูกปล่อยทิ้งที่บ้านหลังนี้ตัวเดียว ซึ่งสิ่งที่แปลกที่สุดนะครับมันก็คือมาร์กาเร็ตนั้นเป็นคนที่รักแมวมากๆ รักเหมือนเป็นลูกของเธอเอง แต่เธอกลับทิ้งมันไว้ตัวคนเดียว แล้วก็ยังมีชุดหรูราคาแพงของเธอที่ถูกฝากไว้ที่ร้านอบรีด เหมือนกับว่าพวกเขาไม่ได้มีแผนจะไปเที่ยวด้วยกัน และทุกอย่างราวกับว่าพวกเขากำลังเร่งรีบหรือกำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่ เพื่อนบ้านได้ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าเห็นพวกเขาล่าสุดก็เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 1957 โดยเพื่อนบ้านคนนั้นชื่อเจอรี่แคชได้พาเนตรนารีมาขายคุกกี้ให้กับครอบครัวเพเทอร์สัน แต่เขากลับไม่เป็นที่ต้อนรับในบ้านหลังนี้ แล้วพวกเขาก็มีอารมณ์ที่ต่างไปจากปกตินะครับ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่ามาร์กาเร็ตนั้นเป็นคนที่อบอุ่น friendly แต่กลับมีท่าทีหงุดหงิดและไม่ต้อนรับผู้คน ส่วนวิลเลียมนั้นก็ไม่พอใจกับเจอรี่ และหลังจากเหตุการณ์นี้พวกเขาก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มีคนบางกลุ่มได้ตั้งทฤษฎีว่าคู่รักถูกฆาตกรรม และถูกฝังที่ไหนสักแห่งในพื้นที่ส่วนบุคคล บางคนก็ว่าถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไปนะครับ แต่มีนายอำเภอคนหนึ่งชื่อลีโอ ซามาเนโกคิดต่างว่าพวกเขาอาจจะเป็น spy มาสืบข้อมูลแล้วก็จากไป โดยข้อสังเกตก็คือพวกเขาทิ้งข้าวของไว้ทุกอย่าง แล้วไปแต่ตัวอย่างเดียว และในวันที่ 15 มีนาคม เลขาของคู่สามีภรรยาที่ชื่อว่าเฮอร์เบิร์ต รอสได้รับโทรเลขจากวิลเลียม เอช เพเทอร์สัน โดยเขาได้รับคำสั่งให้ขายรถบ้านที่ครอบครัวเพเทอร์สันเป็นเจ้าของให้หมด และให้จ้างดอยเคิร์กแลนด์เป็นผู้จัดการในธุรกิจภาพถ่ายของเพเทอร์สัน รวมไปถึงนำเงินที่ขายรถบ้านไปลงทุนต่อให้กับธุรกิจภาพถ่าย มากไปกว่านั้นนะครับ เขาสั่งให้ปล่อยเช่าบ้านเป็นเวลา 9 เดือน หลังจากนั้นเฮอร์เบิร์ตได้รับคำสั่งให้โอนธุรกิจให้กับดอยเคิร์กแลนด์ ซึ่งมันมีสิ่งที่แปลกมากๆเลยครับ นั่นก็คือชื่อกลางของวิลเลียมนั่นก็คือตัว D แต่ในโทรเลขกลับเป็นตัว H แล้วมันยังมีจดหมายปริศนา คาดว่าน่าจะเป็นจดหมายส่งต่อมรดกที่ถูกส่งมาจากลาเรโดในรัฐเท็กซัสอีกด้วย ซึ่งไอ้จดหมายนี้นะครับมันไม่มีที่อยู่ส่งกลับ โดยในจดหมายนั้นได้ระบุว่าพวกเขาสองสามีภรรยาจะไม่กลับมาอีกแล้ว ซึ่งวิลเลียมต้องการจะยกธุรกิจของเขา โดยแบ่งให้กับเฮอร์เบิร์ต รอส ดอยเคิร์กแลนด์ และพนักงานที่ชื่อเมริโน โดยสิ่งที่แปลกนะครับมันก็คือทำไมเขาไม่ยกมรดกทั้งหมดให้กับครอบครัวของเขา ทั้งๆที่ครอบครัวยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ยังมีลายเซ็นที่คาดว่าไม่ใช่ลายมือของเขาด้วย ซึ่งคุณผู้ชมจะได้เห็นจากรูปนี้ ดังนั้นคดีนี้ยิ่งลึกลับเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เมื่อต่างคนต่างให้ข้อสันนิษฐานต่างๆมากมาย และวิลเลียมยังเคยมีเมียน้อยอยู่ในเม็กซิโกด้วยนะครับ โดยเธอถูกสอบสวนหลังจากที่คู่สามีภรรยาหายตัวไป และยังมีคนให้ข้อมูลด้วยว่าพบเห็นคู่สามีภรรยาในนิวเม็กซิโกหลายครั้ง แต่การพบเห็นนั้นมันก็ยังคงเป็นข่าวลอยๆ เมื่อตำรวจได้ลงพื้นที่จริง และท้ายที่สุดพวกเขาก็ถูกประกาศว่าเสียชีวิตในนามคนหายในปี 1964 และคดีก็ได้ถูกปิดลง ต่อมาคดีที่ถูกเปิดใหม่อีกครั้งนะครับในปี 1984 เนื่องจากมีพนักงานที่ถูกจ้างให้มาทำความสะอาดที่บ้าน หลังจากที่ครอบครัวเพเทอร์สันหายตัวไป โดยเขาชื่อเรนาโด เนการีได้ให้ข้อมูลว่าเขาพบเลือดและหนังศีรษะบางส่วนบนเรือของเพเทอร์สัน นอกจากนี้เขายังให้การว่าเห็นหนึ่งในลูกน้องของวิลเลียมนำผ้าปูที่นอนที่เปื้อนเลือดไปซุกในท้ายรถแล้วก็ขับหนีออกไป โดยสาเหตุที่เขาไม่ยอมบอกข้อมูลนี้ให้กับตำรวจนะครับ ก็เพราะว่าเขากลัวที่จะถูกส่งกลับประเทศ เนื่องจากเขาเป็นต่างด้าว หลังจากนั้น 2 ปีเรนาโดก็ได้เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ และแล้วคดีก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับครอบครัวแพทเทอร์สัน ทั้งการเสียชีวิต การหายตัวไป แล้วก็ข้าวของที่ถูกทิ้งไว้กับลายเซ็นที่ยังคงเป็นปริศนาจนมาถึงทุกวันนี้ หลายคนคงจะตั้งคำถามแล้วล่ะ ว่าทำไมมันถึงเชื่อมโยงกับเรื่อง Courage โดยมีข้อสังเกตดังนี้นะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องหน้าตาที่ดูคล้ายกันกับนิสัยของพวกเขา อย่างที่สองก็คือสถานที่ที่ใกล้เคียงกัน แล้วไอโซนแถบนั้นก็มีแต่เรื่องสิ่งลี้ลับ ทั้งมนุษย์ต่างดาวและภูตผีปีศาจ ส่วนสุดท้ายก็เป็นปีที่ cartoon ออกฉายนั้นมีระยะห่างกับคดี รวมไปถึงความชื่นชอบของผู้กำกับที่ชอบเรื่องแนวลึกลับสยองขวัญอยู่แล้ว เขาอาจจะไปศึกษาคดีแล้วนำมาใส่ในเรื่องก็เป็นได้ครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็น Cookie Theory ที่อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ ถ้าหากข้อมูลที่ผมหามาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และหากคุณผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วย สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you next time.